ชีวิตของคนเราควรจะพอๆกันโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์จากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเพื่อนบ้านที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ อะไรหลายอย่างยังไม่มีความพร้อม และยังต้องการรอการเติมเต็มอีกมากมาย และสักพักหนึ่งเขาก็เดินเข้ามาเคาะประตูบ้านเรานั่นเอง และเขาก็ถามเราว่า พี่พี่ที่บ้านพี่ใช้อินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ไหม เราก็บอกว่าของผมมีครับ เขาก็เลยบอกว่าผมขอรหัส Wi-Fi เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่า เราก็ไม่ได้ถามอะไรมากมาย เราก็บอกว่าด้วยความยินดีครับพี่ แล้วเขาก็ได้รหัส Wi-Fi ไป และเขาก็หายไปภายในบ้านของเขานั่นเอง ผ่านไปสองวัน เขาเดินกลับเข้ามาที่บ้านเขาพร้อมกับภรรยาเขา แล้วเขาก็คุยกันว่า ดีจังเลยเราสมัคร Netflix แล้ว เราจะได้ดูหนังที่ไม่มีโฆษณา เราเริ่มคุ้นเคยกันแล้ว ผมก็เลยสอบถามว่า พี่พี่ผมขอรหัส Netflix ด้วยได้หรือเปล่า ผมจะได้ดูหนังที่ไม่มีโฆษณาเหมือนกับพี่ ภรรยาเขาหันกลับมาแล้วค้อนฟับทันที เขาบอกว่านี่สามีของฉันลงทะเบียนและเสียค่ารายเดือนนะ เพราะฉะนั้นสามีของฉันจะให้รหัสกับเธอไปฟรีๆได้อย่างไร จะทำอะไรเธอต้องลงทุนหน่อยสิ สองวันผ่านไป เขาเองก็เดินเข้ามาเคาะประตูบ้านเรา และสอบถามว่า พี่พี่ผมไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้เลย ไม่รู้เป็นอย่างไร และก็เข้า Wi-Fi ไม่ได้ด้วย ไม่รู้เป็นอย่างไร เช่นกัน เราก็บอกอ๋อ ผมได้เปลี่ยนรหัส Wi-Fi ไปแล้ว เขาก็บอกว่าอย่างนั้นผมขอรหัส Wi-Fi ใหม่หน่อยได้หรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ได้หรอก คุณเองจะต้องติดตั้งอินเทอร์เน็ตและเสียค่าบริการเองนะ เราไม่สามารถที่จะให้รหัส Wi-Fi ใครใช้ได้ฟรีๆหรอก เท่านั้นเอง ภรรยาเขาก็บอกว่า คุณน่ะเป็นคนใจคับใจแคบ เป็นคนที่ไม่มีน้ำใจ นิดๆหน่อยๆ พึ่งพาอาศัยอะไรกันก็ไม่ได้เลย บางครั้งกลุ่มคนพวกนี้นะ เขาเองชอบที่จะได้รับความช่วยเหลือคนอื่น ชอบที่จะได้รับน้ำใจจากคนอื่น แต่เขาเองไม่มีน้ำใจและไม่คิดจะช่วยเหลือเผื่อแผ่อะไรคนอื่นเลย บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่เขาพูดอะไรกับใครไป ดูเหมือนไม่มีอะไรเสียหาย แต่เราลองใช้คำพูดอย่างนั้นประโยคอย่างนั้นใช้กับเขาบ้างสิ เขาจะรู้สึกว่าโกรธแค้นเดือดดาลขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้ถ้าเราตัดออกจากวงจรชีวิตเราได้ มันจะทำให้เราเองอยู่ดีกินดีและมีความสุขมากยิ่งขึ้น มิตรภาพที่ดีจะต้องให้และรับพอๆกัน ความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องให้และรับพอๆกัน ความรักที่ดีจะต้องให้และรับพอๆกันด้วยเช่นเดียวกัน มันจึงจะอยู่ได้อย่าง balance ชีวิตมีความสุข มีความอบอุ่น และไม่เบียดบังกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ